ณใจกลางกรุงโตเกียว ท่ามกลางแสงนีออนที่สาดส่อง นารูโตะ อุซึมากิ ยอดนินจาจากโคโนฮะกำลังฝึกฝนวิชาเซียนอยู่ใต้เงาของตึกสูงเสียดฟ้า พลันม่านพลังงานสีเขียวมรกตก็ปรากฏขึ้นรอบตัวเขา พร้อมกับเสียงคลื่นที่ดังราวกับกระแสน้ำเชี่ยว นารูโตะเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ขณะที่ร่างของเขาถูกดูดเข้าไปในม่านพลังงานนั้นอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน ณ ชายหาดห่างไกลของเกาะแห่งหนึ่ง มังกี้ดีลูฟี่ กัปตันโจรสลัดหมวกฟางคู่รักอิสระกำลังยืดแขนคว้าผลไม้ปีศาจชิ้นสุดท้ายที่ลอยอยู่บนพื้นน้ำ จู่ๆ แผ่นดินก็สั่นสะเทือน และม่านพลังงานสีเขียวมรกตเดียวกัน ก็ปรากฏขึ้นโอบล้อมเขา ลูฟี่ยิ้มกว้างอย่างไม่สะทกสะท้าน เขาเชื่อว่านี่คงเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ และร่างกายยางยืดของเขาก็ถูกดึงเข้าไปในมิติที่ไม่รู้จักเช่นกัน ณใจกลางเมืองที่วุ่นวายอีกแห่งหนึ่ง อิซึคุ มิโดริยะ หรือเดกุ นักเรียนฮีโร่ผู้มุ่งมั่นกำลังฝึกฝนพลัง One for All อย่างหนักในอาคารฝึกซ้อม ทันใดนั้นเอง อุปกรณ์ตรวจจับพลังงานรอบตัวก็เกิดทำงานผิดปกติอย่างรุนแรง แสงสีเขียวมรกตสว่างวาบขึ้น และเดกุก็พบว่าตัวเองกำลังลอยเคว้งคว้างอยู่ในมิติอันแปลกประหลาด เมื่อทั้งสามสติกลับคืนมา พวกเขาก็พบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่บนพื้นดินที่ไม่คุ้นเคย ท้องฟ้าเต็มไปด้วยสีสันที่ผิดเพี้ยน และสภาพแวดล้อมรอบกาย ก็ดูเหมือนจะเป็นการผสมผสานระหว่างโลกอนิเมะต่างๆ ที่พวกเขาเคยรู้จัก นารูโตะสัมผัสได้ถึงพลังงานลึกลับที่แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ มันไม่ใช่จักระ ไม่ใช่พลังสัตว์หาง แต่เป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่ไร้รูปแบบ เขาหยิบดาวกระจายออกมาอย่างระมัดระวัง เตรียมพร้อมรับมือกับทุกสิ่ง ลูฟี่ผู้ไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใด ยืดคอของเขาออกไปมองสำรวจรอบๆ ก่อนจะตะโกนถามว่า นี่มันที่ไหนกันเฟ้ย เขาหันไปเห็นนารูโตะที่ยืนอยู่ไม่ไกลนัก และสังเกตเห็นสัญลักษณ์บนหน้าผากของนินจาหนุ่มอย่างสนใจ ส่วนเดกุที่ยังคงสับสน ก็พยายามประเมินสถานการณ์รอบตัว เขาเห็นนารูโตะและลูฟี่ และรู้สึกถึงพลังงานอันมหาศาลที่แผ่ออกมาจากทั้งคู่ พวกคุณคือใครครับ เดกุเอ่ยถามด้วยความประหม่าทันใดนั้นเสียงคำรามที่น่าสะพรึงกลัวก็ดังขึ้นมาจากเบื้องหลัง พวกเขาหันไปเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่มีรูปร่างคล้ายกิ้งก่าผสมกับมังกรกำลังพ่นเปลวไฟสีม่วงออกมาอย่างบ้าคลั่ง นารูโตะตอบสนองทันที เขาใช้คาถาแยกร่างเงาพันร่าง สร้างร่างแยกจำนวนมากเข้าประจันหน้ากับสัตว์ร้าย ลูฟี่ยิ้มอย่างกระตือรือร้น ยางยืดของฉันจะจัดการเจ้าเอง เขายืดแขนออกไปคว้าตัวสัตว์ร้าย และใช้หมัดยางยืดต่อยเข้าที่ใบหน้าของมันอย่างรุนแรง ส่วนเดกุที่เห็นการต่อสู้ที่ดุเดือดก็ไม่รอช้า เขาตะโกน One for all สมบูรณ์ 100%ร่างกายของเขาเปล่งประกายด้วยพลังงานสีฟ้า และเขาก็พุ่งเข้าโจมตีด้วยหมัดอันทรงพลัง การโจมตีประสานของทั้งสามทำให้สัตว์ร้ายถึงกับเซถลา แต่มันก็ยังไม่ยอมแพ้ พลังงานมรกตที่ก่อให้เกิดการเดินทางข้ามมิติของพวกเขายังคงแผ่ซ่านออกมาทำให้สัตว์ร้ายมีพละกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง พวกเขาก็ตัดสินใจว่าต้องร่วมมือกันอย่างจริงจัง นารูโตะรับหน้าที่เป็นผู้นำด้วยความเป็นนินจาผู้ผ่านประสบการณ์มามาก เขาพยายามวางแผนและประสานการโจมตี ลูฟี่ด้วยจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยและการมองโลกในแง่ดี คอยสร้างขวัญกำลังใจ และนำทีมเข้าสู่การต่อสู้ที่อันตราย ส่วนเดกุ ผู้มีไหวพริบและการวิเคราะห์ที่เฉียบคม คอยประเมินสถานการณ์และหาวิธีใช้ประโยชน์จากพลังของเพื่อนใหม่ทั้งสอง พวกเขาเดินทางผ่านภูมิประเทศที่หลากหลาย ตั้งแต่ป่าที่เต็มไปด้วยพืชเรืองแสง ไปจนถึงเมืองร้างที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งมีร่องรอยอารยธรรมโบราณที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ระหว่างทาง พวกเขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด อาวุธลึกลับ และปริศนาที่ท้าทายสติปัญญา ระหว่างการเดินทาง พวกเขาได้พบกับคิริโตะ ชายหนุ่มผู้เก่งกาจจากโลกแห่งเกมออนไลน์ Sword Art Online เขาอธิบายว่ามิตินี้คืออาคานาดินแดนที่เกิดจากการรวมตัวของพลังงานจากมิติต่างๆ และถูกครอบงำด้วยเงาไร้ตัวตน ซึ่งเป็นพลังงานแห่งความมืดที่ต้องการกลืนกินทุกสิ่ง คิริโตะบอกว่าเขาถูกดึงมายังที่นี่เช่นกัน และกำลังตามหาหนทางกลับบ้าน เขาเสนอที่จะร่วมเดินทางกับนารูโตะ ลูฟี่ และเดกุ โดยใช้ทักษะการต่อสู้ด้วยดาบ และความสามารถพิเศษของเขาจากโลกเสมือนจริง เมื่อพวกเขาร่วมเดินทางกัน นารูโตะเริ่มเรียนรู้จักระของตนเองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ภายใต้สภาวะพลังงานที่แตกต่างออกไป เขาค้นพบว่าการผสมผสานจักระกับพลังงานมรกตที่แผ่ซ่านในอาคาน่าสามารถสร้างคาถาใหม่ๆที่ส่งพลังได้อย่างไม่น่าเชื่อ เช่น ดาวกระจายวงจักรเทพ Rasen Shuriken of the Divine Cycle ที่รวมพลังจากดาวกระจายและวงจักรเข้าด้วยกัน ลูฟี่เองก็เช่นกัน ด้วยสัญชาตญาณของนักผจญภัย เขาได้เรียนรู้ที่จะใช้พลังยางยืดของตนเอง ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เขาสามารถยืดแขนไปจับก้อนเมฆเพื่อลอยตัว หรือยืดเท้าออกไปเพื่อสร้างกำแพงป้องกันการโจมตีได้ หมัดภูเขาระเบิด Volcanic Punch คือหนึ่งในการโจมตีรูปแบบใหม่ที่เขาสร้างขึ้น ด้วยการผสมพลังยางยืดกับพลังงานความร้อนที่พบในอาคาน่า ส่วนเดกุ เขาได้ค้นพบว่าพลัง One for All ของเขาสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามพลังงานที่เขาดูดซับ เขาได้เรียนรู้วิธีการใช้ Smash ในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เช่น Smash แห่งจักรวาล Cosmic Smash ที่สามารถปล่อยคลื่นพลังงานกว้างไกล หรือ Smash แห่งจิตวิญญาณ Spirit Smash ที่โจมตีเข้าที่จิตใจของศัตรูโดยตรง คิริโตะเองก็ได้สอนเทคนิคการต่อสู้ด้วยดาบขั้นสูงให้กับพวกเขา ทำให้เขาเข้าใจถึงความสำคัญของการประสานการโจมตีและการใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของแต่ละคน พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหล่าอาคานอยส์สิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นจากพลังงานมรกตอันบิดเบี้ยว หรือเหล่าผู้พิทักษ์แห่งมิติที่ทดสอบความแข็งแกร่งและจิตวิญญาณของเขา ในระหว่างการเดินทาง พวกเขาได้พบกับซากุระฮารุโนะนินจาแพทย์ผู้เก่งกาจจากโคโนฮะอีกคนหนึ่ง ซึ่งหลงเข้ามาในอาคาน่าจากการทดลองคาถาที่ผิดพลาด ซากุระนำความรู้ด้านการแพทย์และการควบคุมจักระมาช่วยทีมในการรักษาบาดแผล และวิเคราะห์พลังงานลึกลับ เมื่อพวกเขาเข้าใกล้แก่นกลางของอาคาน่า พวกเขาก็ได้พบกับผู้สร้างมิติ สิ่งมีชีวิตโบราณยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการรวมมิติต่างๆ เข้าด้วยกัน แต่ด้วยความผิดพลาดบางอย่างที่ทำให้เกิดความไม่สมดุลขึ้น ผู้สร้างมิติได้อธิบายว่าเงาไร้ตัวตนที่คุกคามอาคาน่าคือพลังงานแห่งความสิ้นหวังที่เกิดจากการสูญเสียความหวังของเหล่าผู้ถูกทอดทิ้งในมิติต่างๆ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นณใจกลางอาคาน่าที่ซึ่งเงาไร้ตัวตนได้ก่อตัวเป็นร่างมหึมาที่ทรงพลังอย่างน่าเชื่อถือ นารูโตะปลดปล่อยพลังสถิตร่างเก้าหางออกมา ผสมผสานกับจักระเซียนอย่างเต็มที่ ลูฟี่ยืดร่างกายออกไปจนสุดขีด ใช้ท่า Gear Fourth ในรูปแบบใหม่ที่เขาเรียกว่า Gear Fourth อาละวาดแห่งมังกร Gear Fourth Dragon's Rampage เพื่อเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วอย่างมหาศาล เดกุใช้พลัง One for All ในระดับสูงสุด สร้าง One for All Full Count 150 ปลดปล่อยพลังทำลายล้างที่ยากจะจินตนาการ และคิริโตะใช้ดาบ Elemental Dragon ผสานกับทักษะ Starburst Stream ที่ได้รับการปรับปรุงให้เข้ากับพลังงานของอาคาน่า การโจมตีประสานของทั้ง 4ทำให้เงาไร้ตัวตนสั่นคลอน และในขณะที่พวกเขากำลังจะใช้ท้าไม้ตายครั้งสุดท้าย นารูโตะก็สัมผัสได้ถึงความตั้งใจของเงาไร้ตัวตน เขาตะโกนบอกทุกคนว่า เราต้องไม่ใช่แค่ทำลายมัน แต่เราต้องเยียวยาความเจ็บตัวของมันด้วย นารูโตะจำได้ถึงความเจ็บตัวจากการเป็นที่รังเกียจ และเข้าใจว่าเงาไร้ตัวตนก็ต้องการความเข้าใจและมิตรภาพเช่นกัน เขาจึงตัดสินใจไม่โจมตี แต่กลับส่งพลังงานแห่งความหวังและมิตรภาพของเขาเข้าไปในเงาไร้ตัวตน ลูฟี่ที่ได้ยินดังนั้นก็หัวเราะแล้วส่งพลังแห่งความสุขและการผจญภัยของเขาไป ส่วนเดกุที่เห็นดังนั้นก็ส่งพลังแห่งความมุ่งมั่น และความเชื่อในมนุษยชาติของเขาไป ส่วนคิริโตะก็แบ่งปันพลังแห่งความผูกพันระหว่างเพื่อนที่เขาได้รับจากการผจญภัย เมื่อพลังแห่งความหวัง มิตรภาพและความสุขหลั่งไหลเข้าไปในเงาไร้ตัวตน มันก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ร่างกายสีดำทมิฬค่อยๆ จางหายไป กลายเป็นแสงสว่างสีเขียวมรกตที่อ่อนโยน พลังงานมรกตที่เคยบิดเบี้ยว ตอนนี้กลับกลายเป็นแหล่งพลังงานที่มั่นคงและสงบสุข ผู้สร้างมิติปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมรอยยิ้ม พวกเจ้าได้พิสูจน์แล้วว่า แม้ในความมืดมิดที่สุด ความหวังและมิตรภาพก็สามารถนำมาซึ่งการเยียวยาได้ เมื่ออาคาน่าเริ่มกลับคืนสู่สภาพปกติ ม่านพลังงานสีเขียวมรกตก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งรอบตัวนารูโตะ ลูฟี่ เดกุ และคิริโตะ พวกเขาสัมผัสได้ว่าถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้ว การจากลากันเต็มไปด้วยความเคารพ และความผูกพันที่ก่อตัวขึ้นจากการผจญภัยอันยาวนาน พวกเขาสัญญากันว่าจะไม่มีวันลืมการเดินทางครั้งนี้ เมื่อนารูโตะลืมตาขึ้น เขาก็พบว่าตัวเองกลับมายืนอยู่ใต้ตึกสูงเสียดฟ้าในโคโนฮะอีกครั้ง พลังเซียนของเขายังคงอยู่ แต่ความเข้าใจในพลังและการเชื่อมโยงกับผู้คนก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ลูฟี่พบว่าตัวเองนั่งอยู่บนเรือของเขาท่ามกลางเพื่อนร่วมทีมที่กำลังเฉลิมฉลองการได้ผลไม้ปีศาจชิ้นใหม่ เขาเล่าเรื่องการผจญภัยที่น่าเชื่อมใจให้กับเพื่อนๆฟังด้วยรอยยิ้มกว้าง เดกุกลับมายืนอยู่ในอาคารฝึกซ้อม พลังวันฟอร์ออลของเขาทวีคูณขึ้น และเขาก็มีความมั่นใจที่จะเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม คิริโตะพบว่าตัวเองกลับมาอยู่ในโลกของเกม แต่ประสบการณ์ในอาคาน่าได้หลอมรวมเข้ากับตัวตนของเขาทำให้เขามีมุมมองใหม่ต่อชีวิต และความหมายของการต่อสู้ การผจญภัยข้ามมิติครั้งนี้ได้หล่อหลอมให้พวกเขากลายเป็นวีรบุรุษที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น แสดงให้เห็นว่าแม้จะมาจากโลกที่แตกต่างกัน แต่หัวใจที่กล้าหาญความมุ่งมั่น และพลังแห่งมิตรภาพก็สามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ และเป็นแสงสว่างนำทางในยามที่มิติต่างๆกำลังจะล่มสลาย